สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ Group Assignment ในหัวข้อเรื่องบริษัทที่ไม่ต้องทำงาน ในฐานะของ เอช อาร์ Director จะดำเนินการจูงใจพนักงานต่อไปนี้ เพื่อให้การทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้ Gen Y คนที่อยู่ใน Gen Y นี้จะมีความรับผิดชอบในการทำงาน เพื่อให้งานประสบความสำเร็จ ชอบเป็นตัวของตัวเอง ชอบควบคุมตนเองในการทำงานให้ประสบผลสำเร็จ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีความสามารถและเฉลียวฉลาด การบริหารของผู้นำจะให้เสรีภาพแก่ผู้ทำงาน ให้โอกาสทดลอง แสดงความคิดเห็น ริเริ่ม และทำงานด้วยตนเอง โดยควบคุมอยู่ห่าง ๆ
ผู้บริหารเปิดโอกาสให้พนักงานได้แสดงความคิดเห็น ใช้ความคิดใหม่ใหม่ และมีอิสระเสรีในการคิดออกแบบที่ทำงานที่ตัวเองถูกใจ เปิดโอกาสให้พนักงานได้ไปศึกษาหาความรู้ภายนอกองค์กรและมีทุนให้แก่ผู้ที่ชนะไปจัดตั้งบริษัท รางวัลอื่นอื่นให้แก่พนักงานตามลำดับ
พนักงานจะออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกต่าง ๆ จากปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นในเวลาทำงาน สิ่งต่าง ๆ ที่อำนวยความสะดวกให้บริษัทนี้ เกิดขึ้นจากความคิดของพนักงานแต่ละคน เช่น มีที่สำหรับนั่งรอรถแท็กซี่ มีเบอร์โทรติดต่อรถ เป็นต้น
ผู้บริหารไม่ต้องการให้พนักงานทำงานล่วงเวลา และการไม่ทำงานล่วงเวลาทำให้ประหยัดค่าไฟ ค่าแอร์ และพนักงานจะมีเวลาพักผ่อนอย่างเต็มที่ มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น ในวันรุ่งขึ้นจะได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ